ตามระเบียบ พัก
ทางประธานในพิธีครับพลโทอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์
96 วริวันผู้ควบคุมแถวได้นำกำลังพลหน่วยทหาร
การควบคุมไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3ส่วนหน้า อนามัยของประชาชนรวมทั้งเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมตามนโยบาย
ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ท่านรองแม่ทัพภาคที่ 3 ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 7 ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 33 การไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้าให้ทราบแล้วนั้น ด้วยเหตุผลปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นทุกปี พวกเราในฐานะของข้าราชการ ได้ประสบความสำเร็จตามความมุ่งหมายทุกประ
แม่ทัพภาคที่3นะครับในฐานะผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟแก้วครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
สำนักงานขนส่งจังหวัดนะฮะวันนี้ก็มีส่วนร่วมนะฮะมีส่วนสำคัญเลยนะครับในการตรวจสำคัญเหมือนกันครับ
ซึ่งหลังจากที่ท่านประธานในพิธีพร้อมคณะ
สื่อมวลชนรวมไปถึงที่ แขกผู้มีเกียรติที่มาในงานนี้นะครับฝากประชาสัมพันธ์ไปด้วยนะครับว่าช่วงนี้ขอหน่อยจะส่งผลกระทบต่อสัตว์ป่าด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะยิ่งช่วงหน้าร้อนหน้าแล้งนะคะอากาศแห้ง ต้องมาต่อยอดเป็นประโยชน์ในอนาคตด้วยนะคะเชิญเข้าไปศึกษากันได้นะมีการจัดการในเรื่องของขยะนะคะหลากหลายวิธีซึ่งนำมาเป็น
ครับ
เราก็สามารถร่วมมือกันศึก
นี้
ซึ่งขณะนี้นะคะท่านประธานในพิธีพร้อมทั้งคณะนะคะ
ครับ กองอำนวยการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควัน กองทัพภาคที่ 3เนี่ย เราเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่เดือนธันวานะครับตั้งแต่ต้นเดือนธันวา จนถึงเรา เก็บข้อมูลตั้งแต่1ธันวาจนถึงเมื่อวานนี้ นะครับ สถานการณ์โดยรวมขณะนี้ในยอดรวม จนถึง19มกราเนี่ย สภาพ ฝุ่นละอองนะครับยังไม่เกินเกณฑ์ มีอยู่2จังหวัดที่ อยู่ในขั้นของ ไม่ถึงขั้นวิกฤตนะครับอยู่ในขั้นของต้องเฝ้าระวังเนี่ยก็เพียงไม่กี่วันนะครับเพราะนั้นจะเห็นว่าในห่วงระยะเวลาผ่านมาเนี่ย สภาพอากาศเนี่ยเรายังอยู่ในเกณฑ์ดีกับดีมากนะครับและมีอยู่เล็กน้อยไม่จำนวนไม่กี่วัน ใน2จังหวัดเท่านั้นเอง จุดฮอตสปอต เราเก็บสถิติเทียบกับปีที่แล้ว ลดลงไปเกือบ 50% นะครับบางจังหวัดเนี่ยมากกว่า 50% ถ้าเฉลี่ยโดยรวมของ 17 จังหวัดภาคเหนือ นะครับก็ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับที่ลดลงไป